สวัสดีค่ะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักโดยการตั้งคูณค่ะ ข้อหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก คูณสองนะคะ เราจะใช้ค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ค่าน้อยเป็นตัวคูณนะ ซึ่งข้อนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นตัวตั้ง แล้วก็คูณด้วยสองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เวลาคูณนะคะ เราต้องคูณจากหลักหน่วยก่อนเนาะ ไล่มาเนาะซึ่งข้อนี้ค่ะ นำสองไปคูณหกในหลักหน่วยนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง นะคะ สิบสอง ก็เลยใส่สองแล้วทดหนึ่งไปข้างหน้านะคะ ซึ่งสองเขาเขียนให้เราแล้ว เราก็เขียนทดหนึ่งไปหลักข้างหน้าเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะนำสองไปคูณหลักสิบนะคะ อ่า สองคูณสี่ค่ะ สี่อยู่ในหลักสิบเนาะ ท่องสูตรคูณแม่สี่นะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็นแปดนะคะแปดกับตัวทดอีกหนึ่งก็เลยเป็นเก้า อ่า ตรงนี้เราก็เลยใส่เก้านะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำสองไปคูณหลักร้อยกันบ้างนะคะ ซึ่งหลักร้อยของเราคือเลขห้าเนาะ สองคูณห้าค่ะ ท่องแม่ห้านะ สูตรคูณนะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง เป็นสิบค่ะ ได้เป็นสิบ ครูก็เลยใส่ศูนย์ตรงหลักร้อยแล้วทดหนึ่งไปหลักข้างหน้านะคะ ใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่งค่ะต่อไปค่ะ เราจะนำสองไปคูณหลักพันค่ะ หลักสุดท้ายเนาะ สองคูณหนึ่งในหลักพันค่ะ สอง หนึ่งได้เป็นสองนะคะ แต่มีตัวทดอีกหนึ่งค่ะ สองก็เลยกลายเป็นสามนะคะ ข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ สามพันเก้าสิบสอง นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง สี่คูณกับ สี่พันสามร้อยสอง เหมือนเดิมนะคะ นำค่ามากเป็นตัวตั้ง ซึ่งข้อนี้เขาตั้งเลขให้เราแล้วเนาะ แล้วก็ค่าน้อยเป็นตัวคูณนะคะ เวลาคูณเราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเนาะ สี่คูณสองในหลักหน่วยค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็นแปดนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำสี่ไปคูณหลักสิบค่ะ ซึ่งหลักสิบคือเลขศูนย์นะ สี่คูณศูนย์ได้เป็นศูนย์นะคะ ต่อไปเราจะนำสี่ไปคูณหลักร้อยค่ะ ซึ่งหลักร้อยของเราคือเลขสามนะ สี่คูณสามค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม เป็นสิบสองนะคะ สิบสอง เราจะใส่สองตรงหลักร้อยแล้วเราจะทดหนึ่งไปหลักข้างหน้านะคะ สองเขาใส่ให้แล้วเนาะ ดังนั้นเราจะทดหนึ่งไปหลักข้างหน้าค่ะ ต่อไปนำสี่ไปคูณหลักพันกันบ้างนะคะ สี่คูณสี่ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกนะคะ ได้สิบหกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เลยเป็นสิบเจ็ด ข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสองร้อยแปด นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้อสามค่ะ ข้อสาม เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณหกนะคะ อ่า ข้อนี้เขาตั้งเลขให้เรานะคะ เวลาเราจะคูณนะ เราต้องคูณจากหลักหน่วยก่อนเนาะ ก็คือนำหกไปคูณสี่นะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ได้ ยี่สิบสี่ เราจะใส่สี่แล้วเราจะทดสองไปหลักข้างหน้านะคะ ใส่สี่แล้วทดสองค่ะ ต่อไปหกคูณหลักสิบค่ะ ซึ่งหลักสิบคือเลขสามนะคะ หกคูณสามค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด สิบแปด กับตัวทดอีกสองค่ะ ก็เลยกลายเป็น สิบแปด บวกสอง ก็เลยเป็น ยี่สิบ นะคะ เมื่อเป็น ยี่สิบ ค่ะ เราจะใส่ศูนย์ในหลักสิบแล้วทดสองเป็นหลักข้างหน้านะคะ ใส่ศูนย์ทดสองค่ะ ต่อไปหลักร้อยกันบ้างนะคะ หกคูณสองในหลักร้อยนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง เป็น สิบสอง แต่มีตัวทดอีกสองค่ะ ก็เลยกลายเป็น สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ก็เลยจะใส่สี่แล้วทดหนึ่งไปหลักข้างหน้านะ ใส่สี่ทดหนึ่งไปหลักข้างหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็คือนำหกไปคูณหลักพันนะคะ หกคูณเจ็ดในหลักพันค่ะ อ่า ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดนะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก เป็น สี่สิบสอง นะคะ เจ็ด หก เป็น สี่สิบสอง เรามีตัวทดหนึ่งค่ะ ก็เลยเป็น สี่สิบสาม นะคะ ข้อนี้เขาเขียนให้เราแล้วเนาะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่ นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ข้อสี่ค่ะ เจ็ดคูณกับ แปดพันเก้าสิบสอง นะคะ เราจะนำค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ แปดพันเก้าสิบสาม เป็นตัวตั้งนะ อ่ะ ข้อสี่ค่ะ เจ็ดคูณกับ แปดพันเก้าสิบสาม นะคะ เราจะนำค่ามากเป็นตัวตั้งนะ ข้อนี้เขาตั้งเลขให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ เวลาเราคูณค่ะ เราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ ซึ่งนำเจ็ดไปคูณสามในหลักหน่วยนะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะ คุณครูจะใส่หนึ่งแล้วทดสองเป็นหลักข้างหน้าค่ะ ใส่หนึ่งแล้วทดสองเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะนำเจ็ดไปคูณหลักสิบบ้างนะคะ ซึ่งหลักสิบคือเลขเก้านะคะ เจ็ดคูณเก้าค่ะ ท่องสูตรคูณแม่เก้าเนาะ เก้า หนึ่ง เป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด เป็น หกสิบสาม นะคะ เมื่อเป็น หกสิบสาม มีตัวทดอีกสองค่ะ หกสิบสาม บวกสอง ก็เลยเป็น หกสิบห้า นะคะ หกสิบห้า ค่ะ เราจะใส่ห้าแล้วเราจะทดหกไปหลักข้างหน้าเนาะ ใส่ห้าทดหกค่ะ ต่อไปค่ะนำเจ็ดไปคูณหลักร้อยนะคะ ซึ่งหลักร้อยคือเลขศูนย์เนาะ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะ ศูนย์บวกกับตัวทดค่ะ ศูนย์บวกกับหกก็ได้เป็นหกนะคะ และสุดท้ายนำเจ็ดไปคูณหลักพันค่ะ หลักพันคือเลขแปดเนาะ เจ็ดคูณแปดค่ะ ท่องสูตรคูณแม่แปดนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด เป็นห้าสิบหกนะคะ ก็เขียนลงไปเลยนะ ห้าสิบหก ข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ข้อ ห้า กันบ้างนะ ข้อห้าค่ะ สามพันสองร้อยห้าสิบ คูณเก้านะ ข้อนี้เขาตั้งเลขให้เราแล้วเนาะ ดังนั้นเราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ เก้าคูณศูนย์ในหลักหน่วย เก้าคูณศูนย์ได้เป็นศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะ นำเก้าไปคูณหลักสิบบ้าง เก้าคูณห้าในหลักสิบค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ได้เป็น สี่สิบห้า ก็เลยใส่ห้าแล้วทดสี่ไปข้างหน้านะ เขาใส่ห้าให้แล้วนะ ดังนั้นเราทดสี่ไปหลักข้างหน้าเนาะ ต่อไปนำเก้าไปคูณหลักร้อยค่ะ เก้าคูณสองในหลักร้อยนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ค่ะ แต่มีตัวทดอีกสี่ค่ะ สิบแปดบวกสี่ก็เลยเป็นยี่สิบสองนะคะ ก็เลยใส่สองแล้วทดสองค่ะ ต่อไปหลักพันกันบ้างเนาะ นำเก้าไปคูณหลักพันค่ะ เก้าคูณสามนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด กับตัวทดอีกสองค่ะ ก็เลยเป็นยี่สิบเก้านะคะ ข้อนี้เลยตอบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ห้าคูณกับ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะคะ นำห้าค่ะ คูณหลักหน่วยก่อนเลย ห้าคูณสองเป็นสิบ ใช่ไหมคะ เราจะใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ นำห้าไปคูณหลักสิบนะคะ ห้าคูณสองก็เป็นสิบ กับตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ ต่อไปนำห้าไปคูณหลักร้อยค่ะ ห้าคูณสี่ค่ะ ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ กับตัวทดอีกหนึ่งเลยเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสองนะคะ และสุดท้ายหลักพันค่ะ นำห้าไปคูณแปดนะคะ แปด ห้าเป็นสี่สิบ กับตัวทดอีกสองเลยเป็นสี่สิบสองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ นะคะ อ่า สำหรับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ